คนบุรีรัมย์ถึงตัวดำแต่ใจขาวจริงนะจ๊ะน้องสาวคนตัวขาวอาจแพ้ตัวดำคนที่นี่ก่อนเคยกินน้ำตำแต่เดี๋ยวนี้หมดแล้วงามคำคนบุรีรัมย์ไม่ตำน้ำกิน ดาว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  อ้าว เราเป็นขอนคนขอนแก่นบ้านแห้วซำสูงขอให้บ้านแห้วจง วันนี้ บ้านแห้วกำลังเจริญแล้วครับเรามาขอความร่วมมือเรามาขอ ความคิดเรามาขอโนว์ฮาว จากคนสารคามที่เขามาอยู่ที่สตึกบุรีรัมย์ เราหวังว่าวันหน้าบ้านแห้วของเราจะ เจริญ <laughs> นะ วันนี้ขอเขาก่อน วันหน้าเมื่อเราเจริญแล้วเราจะแบ่งปันใช่ไหมครับ ใช่
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ผมพงษ์พัฒน์แก้วพเนานะครับเป็น Young Smart Farmer ของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ แต่ก่อนก็ทำงานร่วมกับ พี่ๆ Young Smart Farmer Thailand ทั้งหมดนะครับดูแลทั่วประเทศ แต่วันนี้ตอนนี้ออกมาเป็นจิตอาสา นะครับเพราะว่าได้เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับของ ศูนย์เรียนรู้ศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ของกรมส่งเสริมนะครับก็เลยทำหน้าที่เป็นนักส่งเสริมเพิ่มนะครับแต่ส่งเสริมแบบจิตอาสาเนาะอันนี้สิ่งที่เราจะทำเกษตรให้ประสบความสำเร็จจริงๆนะ ผมบอกเลยว่ามามาจากที่ใจ นะครับใจเกษตรกรมากกว่าถ้าใจไม่อยากทำส่งเสริมยังไงเขาก็ไม่มาทำนะครับแต่ใจจะมาได้ก็ต่อเมื่อปัจจัยมันครบ ใช่ไหมครับปัจจัยการเกษตรอย่างเช่นเรามีองค์ความรู้ครบหรือเปล่านะครับมีการตลาดครบหรือเปล่ามีทรัพยากรครบหรือเปล่าใช่ไหมครับบางคนอาจทรัพยากรอาจจะขาดน้ำบางคนทรัพยากรอาจจะขาดอะไรครับดิน ที่ว่าขาดดินไม่ใช่ว่าไม่มีดินนะครับ ดินเป็นกรดเป็นเกลือสินเธาว์เป็นนู่นเป็นนี่มันหลายอย่างนะครับปัจจัยมันเยอะนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิฝนฟ้าอากาศที่แปรปรวนในการทำการเกษตรนะครับอันนี้เราต้องยอมรับสถานการณ์ที่มันจะต้องมาโดยที่เราไม่รู้มาก่อนใช่ไหมครับอันนี้การทำเกษตรจริงๆนะครับเบื้องต้นเราเก่งอยู่แล้วเราทำเกษตรเป็นอยู่แล้วแต่เราไม่สามารถควบคุม นะครับควบคุมเรื่องอะไร ควบคุมยอดออเดอร์ จริงหรือไม่ <laughs> อันนี้จะจะ บางทีก็น้อยก็น้อยไปมากก็มากเกินออเดอร์ไปใช่ไหมครับก็เกิดการ ทำการตลาดไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับอันนี้เราจะให้มันสามารถแม่นยำเกษตรแม่นยำได้ยังไงก็คือการ ทำเกษตรแบบ ละเอียด นะครับเขาเรียกว่าเกษตรปราณีต นะเอามาผสมผสานกับเกษตรอินทรีย์เกษตรอินทรีย์ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะครับหรือออร์แกนิกเนี่ย จะต้องงดการใช้อุปกรณ์ร่วมกับ เกษตรเคมี จอบก็ต้องเป็นจอบ ของอินทรีย์บัวก็ต้องเป็นบัวรดน้ำของแปลงอินทรีย์ นะอันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งแปลงผักเราล้อมรอบก็ต้องมีแนวกันชนไม่ให้สารเคมีลอยเข้ามาในแปลงของเราอาจจะปลูกกล้วยเป็นแนวกันชนเห็นไหมครับที่เราเดินดูงานก็จะมีแปลงกล้วยใช่ไหมล้อมรอบตรงกลางก็จะเป็นแปลงผักอันนี้ก็คือเป็นระบบมาตรฐานของกรมวิชาการเกษตรที่จะต้องมาลองมารับรองนะครับใบ certificate ให้เราอันนี้ชาวบ้านจะทำได้หรือไม่ได้นะครับขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับกำลังใจมันมาจากอะไรครับ จากการตลาดอยากทำไหมครับ อ่า ไม่นานเดี๋ยวผมลงไปช่วยนะครับ ครับ ถามว่ายากไหมไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ยมันยาก แต่ลงมือปฏิบัติง่ายง่ายเพราะอะไร อย่างเช่นสูตรปุ๋ย ปุ๋ยน้ำหมักผมไม่ให้ทำมั่ว ถ้าทำมั่วมันเป็นปุ๋ยเทศบาล เพราะมันไม่รู้ว่ามีธาตุอะไรบ้างในในถังนั้นเวลาเราไปรดผักบางทีมันออกแต่ดอกอย่างเดียวบางทีมันออกแต่ใบอย่างเดียวมันไม่ออกดอก เพราะเราไม่สามารถควบคุมได้ อันนี้สิ่งที่ผมจะไปสอนคือเราต้องรู้ตัวที่จะมาหมักก่อน ว่ามันให้ธาตุอะไรจึงหมัก ถ้าให้ธาตุ เอ็น เร่งใบเร่งรากเจริญเติบโตในเรื่องของโครงสร้างก็แสดงว่าเราต้องลดตั้งแต่เบบี้ต้นกล้าจนถึงกำลังออกดอก ให้ต้นเขาแข็งแรงพอต้นพืชจะออกดอกเราก็ไปเอาปุ๋ยที่มันมีตัวโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสมาใส่อย่างเช่นปุ๋ยปลาหรือปุ๋ยนมปุ๋ยไข่ก็แค่นั้นเองก็ใส่มันก็โตเป็นดอกเป็นผลต่อ แต่เนี้ยถ้าเกิดปุ๋ยทางนั้นมีแต่ไนโตรเจนเราบอกว่ามันเป็นชีวภาพไปลดอย่างเดียวมันก็ไม่ออกดอกออกผลมันก็เป็นแต่ใบพันดูใบอย่างเดียวอันนั้นคือชีวิตของการบริโภค ธาตุอาหารของพืชเราก็ต้องไปปรับความเข้าใจก่อนว่าการทำเกษตรเราต้องเข้าใจถึงแร่ธาตุอาหารที่จะต้องใส่พืชก็เหมือนเราเราก็ต้องปรุงอะไรเพื่อจะทำให้ กับข้าวเราอร่อย อันนี้ก็เหมือนกันเราจะปรุงยังไงให้ดินอร่อยเพื่อให้พืชได้ตอบสนองให้ต้นสวยๆนั่นแหละก็คือสิ่งที่เราจะต้องกลับไป ดูว่าเรามีองค์ความรู้พร้อมหรือเปล่าก็แค่นั้นเองนะครับอันนี้ความรู้ที่เรา เราอาจจะได้บางส่วนที่ที่ที่มาวันนี้อย่างเช่น เห็นสแลมเห็นโรงเรือนที่บอกว่าจะเอาไปทำ ผมแนะนำเลยว่าสแลมเนี่ย มันมีกี่เปอร์เซ็นต์มีสีดำสีเขียวสีนู่นสีนี่สแลมเนี่ยที่ผมเรียนมานะนะเออเอาเดี๋ยวดูประวัติตัวเองก่อนที่ผมเรียนมาผมผมเรียนผมเรียนเกษตรมาทั้งหมดเลยเป็นสิบปี นะเป็นนักศึกษาไทยอิสราเอลด้วยนะครับเรียนที่อิสราเอลหนึ่งปีแล้วก็มาเป็นนักศึกษามาเป็นเกษตรกรแลกเปลี่ยนอีกที่เนเธอร์แลนด์นะครับที่ยุโรปอันนี้ก็เลยเอาทุกอย่างมาผสมผสานแล้วเราได้องค์ความรู้จากต่างประเทศบ้างและในประเทศมาผสมผสาน ปรากฏว่าพืชทั้งหมด ที่เราปลูกใช้แสลมสีเดียวกันหมดเลย เพราะอะไร เพราะเราไม่รู้ว่าพรางแสงแล้วผักก็น่าจะโต ใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้โดนแสงปรากฏว่า แสงมีค่าต่อการเจริญเติบโตก็คือ พืชหนาวจะไม่ชอบแสงจ้าจะชอบความชื้นและแสงอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ลงมา ห้าหมื่น ลัก อันนี้เราก็ต้องเอาแสลมดำจึงจะฆ่าแสงได้ประมาณนั้นเห็นไหมแสลมดำส่วนใหญ่เขาจะชอบปลูกพวกเฟิร์นเพาะกล้วยไม้ เห็นไหมครับอ่าแล้วก็ปลูกพวกสะระแหน่พวกอะไรที่มันชื้นๆบัวบกอะไรอย่างนี้ อันนี้ส่วนแสลมเขียว เขียวนี่คือเป็น พืชที่ต้องการแสงมากแต่ถนอมผิว อย่างเช่นผักบุ้งผักบุ้งถ้าปลูกช่วงนี้ ตากแดดเลยเขาจะผนังเซลล์จะแข็งหน่อยไม่กรอบแต่ถ้าปลูกในแสลมเขียวมันจะกรอบหวานอร่อย หอมเหมือนกันถ้าปลูกกลางแจ้ง ใบเขาจะเป็นสีเทา เพราะมันโดนแสงทั้งวันแต่ถ้าปลูกในแสลมเขียวใบจะเป็นสีเขียวต้นแข็งแรงโยกสวยสูงด้วยแต่ถ้าปลูกกลางแจ้งใบเป็นสีเทาแล้วก็เตี้ยเพราะว่าแสงมันเต็มที่มันก็เลยไม่ยืด มันก็ไม่ได้ฟอร์มของลักษณะต้นหอมมันก็ปลูกกลายเป็นต้นต้นหอมต้นเตี้ย นะเห็นไหมครับ ถ้าสีแดงล่ะแสลมสีแดงก็คือแสลมป้องกันโรคและแมลงเพราะแมลงมันมองเห็นสีแดงไม่ได้ มันจะหนี มันชอบสีเหลืองถ้าในแปลงของเรามีดอกไม้สีเหลืองปุ๊บมันจะบินเข้าบินบินเข้าไปจู่โจมเลยอย่างเช่นพวกเพลี้ยไฟ เห็นไหมมันชอบไปกินยอดอะไร ยอด พริกเรามะเขือเราเพราะมันมีเกสรสีเหลืองมันจะชอบไปหรือใครปลูกดาวเรืองอยู่ใกล้ๆก็ยิ่งซวยเลย ดาวเรืองข้อดีคือมันรักษาเรื่องเกี่ยวกับโรค ไส้เดือนฝอย แต่ถ้าออกดอกมามันจะชวนแมลงมา มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องถอนทิ้งก่อน <laughs> มันออกดอกถ้าเราจะไปปลูกในแปลงผักมันก็มีข้อดีข้อเสียอันนี้ แสลมที่เอามาเพาะเมล็ดก็จะมีแสลมสีบอล เคยเห็นไหมครับสีขาวแสลมขาว เพาะกล้าเขาเรียกว่าบ่มกล้า แต่วันนี้เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นเราใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นลดต้นทุนต่ำๆเราเพาะกล้าในร่มเพาะหยอดเมล็ดในร่มสามวันเดี๋ยวมันก็งอกงอกแล้วเอาออกมาสู่แดดในแสลมก็แค่นั้นเองเราไม่ต้องไปใช้แสลมแล้วแสลมบอลนะเราใช้แสลมขาวเราก็ได้เอ้ยแสลมดำเราก็ได้นะครับเพาะกล้านี่ก็เดี๋ยวจะไปสอนเดี๋ยวก็ไปแลกเปลี่ยนเบื้องต้นที่เรามีบ้างบางทีผมก็ต้องขอความรู้คืนด้วยนะที่เรามีเรามาแชร์กันอันนี้ นะครับหลายๆสิ่งปัจจัยในการเจริญโตมีและหน้าฝนมันเจอ โรคใช่ไหมครับ อันนี้จำเป็นไหมต้องมีโรงเรือนอย่าเพิ่งไปสร้างโรงเรือนให้นะครับ <laughs> เมื่อกี้ว่าให้แสลมอันนี้เรา อาจจะปลูกพืชดูก่อนว่าเราปลูกอะไรได้บ้างเนาะหลังจากนั้นถ้าปลูกไม่ได้จริงๆค่อยทำเรื่องของงบประมาณสร้างโรงเรือนปลูกพืชในโรงเรือนทำไมต้องปลูกพืชในโรงเรือนเพราะว่าพืชบางตัวไม่เหมาะสมกับฤดูฝน ผักชีหน้าฝนจะปลูกไม่ได้มันจะพุ่งขึ้นกิโลสามร้อยทันที อันนี้ถ้าเราปลูกในโรงเรือนปลูกได้ แต่ต้องผ่านขบวนการเพาะไม่ได้ไปหยอดเหมือนหน้าหนาวในแปลงนะต้องมาเพาะบ่มเมล็ดเจ็ดวันจึงจะงอกในถาด จึงจะเอาไปลงแปลงได้มันจึงจะโต แต่ถ้าใคร หว่านใส่แปลงเลยแต่ต้องคลุมฟางให้หนา แล้วรดน้ำให้ชุ่มเพราะอะไร ถ้าฟางบางแสงจะส่งไปที่ดินแล้วดินร้อนมันจะไม่งอก ถ้าดินออกอุ่นๆเมล็ดผักชีมันเป็นพืชพืชอะไร พืชหนาวถ้าดินอุ่นมันจะไม่งอกแต่ถ้าดินเย็นตลอดเจ็ดวันไม่มีความร้อนเลยมันจะงอก นะครับอันนี้ก็คือเทคนิคการบ่มเมล็ดการดูแลพืชไปเบื้องต้นนะครับหลายอย่างอันนี้ก็หลังจากนั้นก็จะไปสู่กระบวนการ ปลูกผักแบบแม่นยำ ก็คือเราก็จะต้องดูว่าผักตัวเนี้ย ไซส์ที่ตลาดเขาต้องการเนี่ยต้นเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่ลูกกี่ขีดกี่กรัม ใช่ไหม ส่วนใหญ่เราจะแบบว่าขอไปเป็นพริกก็เออเป็นพริกแหละเก็บเก็บเก็บไปใช่ไหมครับอันนี้กับสองมะนาวแหละมะนาวก็เก็บเก็บไปไม่รู้ว่าลูกเล็กลูกใหญ่ก็ขอเป็นชื่อมะนาวแต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เขาไปขายเวลาไปขายมันต้องรู้ว่าไซส์มันคืออะไรไซส์ก็คือ การตลาด ไซส์ผักเอาอย่างเช่นผักบุ้งถ้าไปทำก๋วยเตี๋ยว เขาจะเอาต้นยาวๆ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบแต่ถ้าไปหมูกระทะเขาจะเอาแค่สามสิบ นี่คือความต้องการของแต่ละ ร้านการไปใช้งานไม่เหมือนกันมะนาวก็เหมือนกันแล้วลูกใหญ่ๆส่วนใหญ่จะไปไหนครับ ไป ร้านอาหาร ลูกเล็กๆจะไปสู่ครอบครัว เพราะเขาปาดครั้งเดียวแล้วก็ใช้หมดเลยแต่ถ้าร้านอาหารต้องใช้น้ำเยอะมันต้องลูกใหญ่ ลูกเล็กไม่ทันการ แต่ถ้าเอาลูกใหญ่ไปครอบครัวเป็นไง ปาดแล้วมันเหลือแช่ตู้เย็นรสชาติก็เปลี่ยนมันเป็นกรด ก็ต้องโยนทิ้งนี่คือระบบของการตลาดเราก็ต้องศึกษาจนถึงแก่นมันจริงๆนะครับระบบการทำงานตั้งแต่การปลูกอะไรวันนี้สุดท้ายเราก็ต้องมาฟิกว่าเราจะต้องปลูกผักให้ได้ตามไซส์มาตรฐาน นะครับต้นหนึ่งผักได้ประมาณสลัดต้นหนึ่งสองขีดถ้าเกิดเขาบอกว่าร้อยกิโลต่อสัปดาห์ เราจะต้องปลูกผักสลัดกี่ต้น ต้นละสองขีดห้าต้นหนึ่งกิโลแสดงว่าปลูกห้าร้อยต้น แต่ถามว่าห้าร้อยต้นดูแลได้ทั้งหมดไหมไม่ให้มันตายเป็นไปไม่ได้เกษตรกรเราต้องมีประกันความเสี่ยงก็คือต้องปลูกสักห้าร้อยหกสิบต้นอะไรอย่างเงี้ยประกันความเสี่ยงไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ในการปลูกเพิ่ม ใช่ไหมอ่านะครับอันนี้ ข้อเสียนะครับเกษตรกรที่ ไม่ค่อยนะครับแบบ แม่นยำก็คือ การเพาะกล้านี่แหละนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเพาะกล้านี่ยากมากนะครับ ถ้ากล้าไม่แข็งแรงกล้าพิการกล้านู่นกล้านี่ส่วนใหญ่เกษตรกรไทยเรา จะชอบอะไรครับ ชอบหว่านใส่แปลงเลยใช่ไหมครับ อ่า มีต้นเล็กต้นใหญ่ไหมในแปลง นั่นแหละเขาต้นเล็กก็คือยีนด้อย คือคนแคะ ต้นใหญ่คือ ยีนเด่นที่เจริญเติบโตได้ดีนั่นแหละคือ ตัวที่ควรจะเอาลงแปลงแต่แล้วเราจะทำยังไงก็มาเพาะในถาดเล็กๆของเราก่อนแล้วคัดเอาต้นใหญ่ๆไปชำในถาดหลุม ถาดหลุมดำแล้วหลังจากนั้นย้ายจากถาดหลุมดำลงในแปลงเลือกเอาเฉพาะต้นใหญ่ๆและต้นที่ไม่ติดโรคปลูกเลยร้อยต้นก็คือร้อยต้นห้าร้อยต้นก็จะได้หนึ่งร้อยกิโลสลัดนะ คะน้าก็เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างทำแบบนี้หมดขึ้นช่ายก็ทำเหมือนกันแบบนี้หมด มันจึงจะเกิดความแม่นยำในการทำการเกษตรบ้านนี้ ทุกหมู่บ้านที่ผมไปพูดแบบนี้งงหมด ไปไม่เป็นเพราะยังไม่ปฏิบัติ ผมก็เลยใช้วิธีการจับมือทำทำแบบไหนอ้าววันนี้ผมพาทำหมักปุ๋ยนะโอเคจำสูตรให้ได้ สัปดาห์หน้า ผมมาคุยเรื่องทำดิน อ้าวพาลงดินปรุงดินใช้นี่ใช้นี่ใช้นี่ตรวจดินดินเป็นกรดเป็นด่างในดินมีค่า อี ซี เท่าไหร่ปุ๋ย เอ็น พี เค เท่าไหร่จบแล้วเราจะปรุงอะไรใส่อะไรจึงจะให้มันครบเหมือนปรุงอาหารนั่นแหละ แล้วค่อยปลูกพืช นะครับหลังจากนั้นมาก็มาเรียนรู้เรื่องของการดูแลต้นพืชเอาก็ตั้งแต่การเพาะ นะสัปดาห์ต่อไปก็เป็นการเพาะพอเพาะเสร็จปุ๊บต้นกล้าโตเราก็สัปดาห์ย้ายลงแปลงพอย้ายลงแปลงต้องให้ปุ๋ยกี่วันกี่วันกี่วันปุ๋ยคอกนะแต่ปุ๋ยคอกต้องหมักนะครับที่นี่จะหมักปุ๋ยคอกทั้งหมดห้ามเอาปุ๋ยคอกสดหรือปุ๋ยคอกที่ตากแดดปุ๋ยคอกที่ตากแดดปุ๋ยหายหมดเหลือแก่เหลือเหลือแค่ อะไรครับกาก อย่าเอาไปตากแดดนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยไม่มีครับไปใส่ยังไงก็ไม่สวยครับ นะแต่ถ้าใครตากก็เอามาหมัก ด้วยการเอาน้ำหมักชีวภาพมาใส่คืนแล้วก็หมักทิ้งไว้เป็นสิบกว่าวันมันจึงจะสามารถที่จะไปใส่ต้นพืชได้แต่การหมักต้องเกิดความร้อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ องเอ้ยหกสิบองศาจึงจะฆ่าเชื้อโรค โรคพวกโคนเน่าได้นะครับ นะในในปุ๋ยคอกนะทุกอย่างมีปัจจัย ทำเกษตรอินทรีย์ทำยากไหมไม่ยาก ทำไมถึงว่าไม่ยากเพราะมันทำครั้งเดียวแล้วมันไม่ได้ทำอีก เพราะโครงสร้างมันกลับมาหมด แต่ก่อนก็ไม่ไม่เคยคิดหรอกไม่มีใครคิดหรอกว่าที่เนี่ย ดินมันจะกลับมาเป็นแบบนี้ ขนาดมาขุดมือแตกหมดมันเป็นดินเหนียวแข็งปกรถไถไถสามรอบก็ไม่เข้าเขาบอกว่าเฮ้ยกลุ่มนี้มันจะไปรอดไหม นะเขาก็รอดูถูกคนที่ไม่มาทำสุดท้ายประสบความสำเร็จหมดก็แห่กันเข้ามาขอสมัคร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 เราก็บอกว่าพอแล้วไม่ส่งเสริมแล้วเอาเฉพาะแค่นี้ก่อนเอาตรงนี้ให้มันไปให้ดีที่สุดสุดท้าย กลุ่มนี้ทำมาได้หกเดือน ถือว่าเร็วกว่าทุกๆกลุ่มเพราะอะไรเพราะว่ามีนายกอบตมาช่วย หลังจากที่ผมมาส่งเสริมสามเดือนแรก ก็เลยจับมือกันชกอ้าวลุยต่อ ไปเร็วเลยแต่ชุมชนอื่นมีแต่ผมช่วยอย่างเดียวเลยไม่มีอันนี้เลยหนึ่งปีเต็มผมจึงจะให้กรมส่งเสริมเข้ามาช่วยแล้วก็กรมพัฒนาชุมชนเข้ามาช่วย ช่วยเรื่องอะไรช่วยในเรื่องของอาจจะอยากได้อาคารอยากได้นู่นอยากนี่อยากได้ วัตถุดิบพวกปุ๋ยพวกแกบพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อมาให้ก็อันนั้นก็คือแบ่งเบาภาระนะครับของ ในครอบครัวตัวเองไปก็มันก็ถือว่า มันไม่ได้อะไรเยอะหรอกแต่สิ่งที่เราได้เยอะที่สุดคือ องค์ความรู้เราสำคัญที่สุดนะครับเราไม่ต้องไปนึกถึงว่าจะต้องรอแต่ภาครัฐมาช่วยมาช่วยรัฐเป็นผู้เติมเต็มสิ่งที่เราขาดไปเราคือผู้ที่ทำ เราต้อง พึ่งพาตนเองให้ได้นะครับ ขาด เขาเรียกว่าขาดทรัพย์ไม่เท่าขาดองค์ความรู้ เพราะองค์ความรู้ สำคัญที่สุดนะครับคนไทยเราต้องมีองค์ความรู้ต้อง หัวไว ใจสู้ อย่าเป็นบุคคลรอท่าที เพราะคนไทยส่วนใหญ่จะเป็นบุคคลรอท่าทีเยอะมาก และเป็นบุคคลที่สามอะไรครับ ไม่เอาไหนเลย นะครับรอท่าทีคือ อ่ะเจ้ารวยแล้วข่อยค่อยสิเฮ็ดนำ ถ้าเจ้าจริงว่าแล้วนี่สินะ ซ้ำเติมเขาอย่าไปเฮ็ดบอกแล้ว อันนี้ก็ไอ้ที่ไม่เอาไหนเลยก็ บอกแต่พื้นมู อย่างเดียวเลยจีดีจีไล่ก็ว่าแต่เขาเขาดีบันไดก็ให้ให้เขา อยู่ที่นี่เนี่ยมีบุคคลที่ประเภทไม่เอาไหนเลยไหมครับ ไม่มีครับ <laughs> โอเคครับ ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันเนาะเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปสัมผัสพื้นที่นะแต่ทางท่านหัวหน้าก็ว่า สวยพื้นที่ถ้าทำได้ นะครับแต่ไม่ใช่แค่ผมอยู่ที่ชุมชน และชาวบ้าน ฉะนั้นมีแต่ แหมครับนี่คือผู้นำที่ดี <laughs> นะครับ
ถ้าของเรา เอาแบบนี้ไปทำ มันก็จะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ จี เอ พี ใบรับรองคาดว่าผักก็คงราคาจะดีขึ้นกว่ากว่าที่ ที่พ่อสุนันท์ทำนะครับ อันนี้คือคือจุดเด่น จุดดีของตรงนี้นะครับก็ คาดว่าจะเอาไป ส่งเสริมให้พี่น้องได้มี อาชีพเสริมเพิ่มรายได้อีกในช่วงที่ นอกจาก ทำนาแล้วนะนะครับ
เราทำเรื่องพริกมาในระยะหนึ่งละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเรารู้เราเห็นแล้วว่าเราเรามองเห็นแล้วว่า ชุมชนเราสามัคคีพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นนโยบายอะไรที่นำลงไปเนี่ยผมว่า น่าจะได้รับการตอบสนองอย่างดีอยู่นะครับ นะแต่ส่วนพื้นที่เขาก็เดี๋ยวรถไถไปปรับพอ ขาดเรือยังก็บอกผมอีกเทียหนึ่งนะครับให้เลือกให้เลือกให้ฟาวเลือกนะ ขอคนที่ขยันจริงๆครับ ประมาณนั้น แล้วก็เดือนหน้าเขาก็จะได้ให้ให้น้องเข้าไปให้องค์ความรู้เพิ่มเติมหน้าแปลงเลย
Everybody are you okay?
Yes yes yes.
ข่าวดีดี กับพี่คำรณ